ห้า อันดับราศีดวงเฮงกุมภาพันธ์ ดวงดีรับตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีดาวเสาร์ขยับ และมีการเปลี่ยนดวงตามโหราศาสตร์ของจีนในวันตรุษจีน ทำให้ ห้า อันดับราศีดวงเฮงกุมภาพันธ์ ดวงดีรับตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีคำทำนายดังต่อไปนี้ อันดับหนึ่ง ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การงาน การเปลี่ยนของดาวเสาร์มีผลต่อการทำงาน มีจังหวะเปลี่ยนงานสูง ย้ายงานเลย หรือปรับเปลี่ยนในที่ทำงานเดิม เช่น เปลี่ยนทีม เปลี่ยนเจ้านาย ทั้งนี้เมื่อเปลี่ยนแล้วจะดี เพราะเป็นราศีแห่งความก้าวหน้า ถ้าผ่านจุดยุ่งไปได้และจะดี การเงิน มีดวงเด่นเรื่องลงทุนสิ่งเสี่ยง จะส่งผลดี มีโชคลาภ มีโอกาสได้โชค ได้เงินแบบไม่คาดฝัน เรื่องการเงินเคยมีปัญหาการเงิน เรียกได้ว่าฟ้าจะเปิดคลี่คลาย ความรักจะมีข่าวดีเรื่องความรัก คนโสดมีเซอร์ไพรส์ คนมีคู่ส่งเสริมกันดี อันดับสอง ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การงาน เป็นราศีที่เจอการเปลี่ยนครั้งสำคัญ พบทางสว่างในเดือนนี้ เข้าสู่โหมดก้าวหน้าการงาน ผู้ใหญ่เมตตาพร้อมให้ความช่วยเหลือ ทั้งนี้อาจจะเจองานหนัก แต่ข่าวดีได้รับความก้าวหน้า การเงิน ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์คึกคัก รายได้ปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น เงินที่รอคอยทยอยเข้ามา กลางเดือนดวงการเงินจะมีความมั่นคง ความรักอยู่ในจุดที่ดี คู่รักที่เคยมีปัญหาจะปรับความเข้าใจ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เตือนสุขภาพ กลางกลางเดือนช่วงตรุษจีน ดวงแรง เพราะมีสุริยุปราคาเข้ามาบ้าง ระวังการขับรถ กิจกรรมผาดโผน เพราะอาจจะเจออุบัติเหตุ อันดับสาม ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงาน เป็นเดือนที่มีพลัง มีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ พร้อมจะสู้ จะลุย คนที่ทำงานประจำ ผู้ใหญ่มอบงานสำคัญ ทำให้มีความรับผิดชอบมากขึ้น แม้งานเหนื่อย แต่ได้แสดงฝีมือ ความสามารถให้คนในวงการเห็นอย่างชัดเจน เอาชนะอุปสรรคได้ การเงิน มีเงินเข้ามาหลายทาง รายได้ประจำอยู่ในเกณฑ์ดี อาชีพเสริมมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา ซื้อของด้วยอารมณ์จะเสียตังค์ไม่รู้ตัว มีโชคลาภมาให้ลุ้น ความรัก คนโสดเจอคนมั่นคงเข้ากันได้ คนมีคู่ระวังหงุดหงิดง่าย สุขภาพ ดวงดาวแรง เจ็บตัว ระวังการขับรถ อันดับสี่ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม การงานมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา อย่าเพิ่งปิดกั้น ตีกรอบตัวเอง ขอให้ลองศึกษาดูก่อน จังหวะดวงดาวบอกว่า สิ่งใหม่ที่เข้ามาในช่วงนี้จะส่งผลดี ใครที่ตั้งใจเปลี่ยนงาน หาของใหม่ๆมาขาย เดือนนี้เป็นจังหวะลงตัว ฟ้าเปิดทางให้เริ่มต้นงานใหม่ๆ การเงินแข็งแรงมาก ดวงดาวการเงินมากองตรงหน้า มีโชคลาภบ้างนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่เป็นรายได้ ส่วนแบ่ง ผลตอบแทน กำไร ระวังการช้อปปิ้งจะเกิดปัญหาหมุนเงินไม่ทัน ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่สดใส คนโสดพบเจอคนรัก อาจได้สละโสด คนมีคู่ความรักมั่นคงลงตัว อันดับ ห้า ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน การงานมีความโดดเด่น เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญ ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว แต่โดยรวมแล้ว ดาวย้ายครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบร้ายต่อราศีตุล เพียงแต่ต้องอยู่อาจจะทางแยกให้ตัดสินใจ เติบโต ก้าวหน้า หากอยากเปิดร้านขยายสาขา ก็เป็นจังหวะที่ดี การเงินแข็งแรง มั่นคง เงินมีเข้ามา ทั้งนี้จะมีรายจ่ายเรื่องสังคม การเชิญต่างๆเข้ามาเยอะ ต้องวางแผนให้มาก ความรัก ใครต้องการสละโสด เริ่มเองไม่เหมาะ ต้องอาศัยแม่สื่อหรือผู้ใหญ่ช่วย